อะไร พ่อง่วงแล้ว นอนไหม เหรอ หลับ หลับกันเถอะพ่อไม่ไหวแล้ว ฮะ หลับกันเถอะพ่อไม่ไหวแล้วเนาะ นอนเนาะไบร์ท ไบร์ทครับ ฮะ ไบร์ทนี่ มองพ่อนี่ ไม่ใช่มอง <laughs> มองทำไมกล้อง ฮะ เหรอ พอเหอะเลิกโม้ได้แล้วได้ไหม เนาะ พ่อง่วงแล้วพ่อยอมแพ้แล้ว ฮะ ฮะ เอาไม่หลับใช่ไหมตกลง ตกลงไม่หลับใช่ไหมเนี่ย ฮะ พ่อ พ่อยอมแล้ว ฮะ เหรอเลิกบ่นได้ไหมทำไมขี้บ่นอย่างนี้อะ ฮะ